บทภาวนา สิบห้า บท ที่พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยแก่นักบุญบริจิตแห่งสวีเดน ประวัตินักบุญบริจิตแห่งสวีเดน นักบุญบริจิตเกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสาม ท่านเป็นธิดาของบีเลียพาชอง เจ้าเมืองผู้พิพากษา คหบดีเจ้าของที่ดิน และสตรีใจศรัทธาอิงค์บอกเลเบงสด็อกเตอร์ ในห้วงเวลาที่ท่านเกิด คุณพ่อเบเนดิกต์ พระสงฆ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราสโบ กำลังอธิษฐานภาวนา ขอให้มารดาของท่าน คลอดทารกได้อย่างราบรื่นปลอดภัย ทันใดนั้น มีมวลเมฆสว่างไสวปกคลุมท่าน แม่พระประจักษ์มาตรัสว่า ทารกน้อยคนหนึ่ง เกิดมาแล้วที่หมู่บ้านบีเย ทั้งโลกจะฟังเสียงของเธอ บริจิต สมรสกับเจ้าชายอัลฟ กิดมาชอง บุรุษผู้สูงศักดิ์และเลื่อมใสศรัทธาในศาสนา มีบุตรธิดาด้วยกันแปดคน รวมถึงนักบุญแคทเธอรีนแห่งสวีเดนด้วย หลังสามีของท่านถึงแก่อนิจกรรม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ บริจิตได้อุทิศชีวิตของท่าน ให้แก่พระศาสนา ท่านก่อตั้งคณะนักพรตหญิงขึ้น ชื่อคณะบริจิต เป็นคณะที่ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมสแกนดิเนเวียเอาไว้ ท่านรักและห่วงใยคนยากจน คนเจ็บป่วย ผู้คนมากมายมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านได้เดินทางแสวงบุญรอบอิตาลีหลายครั้ง ได้ไปแม้กระทั่งแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ บริจิตใช้ชีวิตในบั้นปลาย ในกรุงโรม ทำนองเดียวกันกับท่านนักบุญคาทารีนาแห่งเซียนา บริจิตรบเร้าให้สมเด็จพระสันตะปาปาเสด็จออกจากเมืองอาวิยองในฝรั่งเศส กลับไปประทับที่กรุงโรมอันเป็นศูนย์กลางของคริสตศาสนา บริจิตได้ก่อตั้งคณะนักบวชพระผู้ไถ่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ท่านถึงแก่กรรมในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม และได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยเรื่องรอยแผล และพระมหาทรมานของพระองค์แก่นักบุญบริจิต หรือบทภาวนา สิบห้า บทของนักบุญบริจิต ตามที่รู้จักกันทั่วไป ซึ่งอาจใช้แทนบทเดินรูป สิบสี่ ภาคได้ คนที่ไปเยี่ยมมหาวิหารนักบุญเปาโลที่กรุงโรม อาจมองเห็นกางเขน อันเป็นผลงานแกะสลักของปีแอร์กาวาลินี ตั้งอยู่เหนือตู้ศีลในวัดน้อย แห่งศีลมหาสนิท นักบุญบริจิตเคยคุกเข่าเบื้องหน้ากางเขน และตู้ศีลแห่งนี้ เมื่อท่านรับบทสวด สิบห้า บทนี้ จากพระเยซูเจ้า ต่อมามีคนเขียนคำระลึกภาษาละตินถึงเหตุการณ์นี้ในวัดนั้นว่า Pendentis pendente Dei verbe accipit aure accipit et verbum corde bigita Deum แปลว่า คริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นักบุญบริจิตได้รับพระวาจาพระเจ้าด้วยหูของท่านที่นี่ มีการคัดลอกบทภาวนา สิบห้า บท และคำสัญญาเหล่านี้ จากหนังสือที่ตีพิมพ์ในเมืองตูลูส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ พีเอเดรียน พาวิสเลียส พระสงฆ์คณะเยสุอิต ธรรมทูตแพร่ธรรมในแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้เผยแพร่ โดยได้รับเอกสารอนุมัติเห็นชอบ และมอบหมายให้ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ บิดามารดาและครูที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ทารกน้อยฟังเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี จะได้รับความมั่นใจว่า เขาจะได้รับการพิทักษ์รักษา มิให้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุร้ายแรง หรือได้รับความเสียหาย อันเกี่ยวเนื่องกับประสาทสัมผัสทั้งห้า บทภาวนาเหล่านี้ และบทนำ ได้รับการอนุมัติเห็นชอบจากสมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่เก้า ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง พระองค์ทรงยอมรับว่าเป็นที่เชื่อถือได้ และมีประโยชน์ต่อวิญญาณทั้งหลาย คำชี้ขาดของสมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่เก้านี้ ได้รับการยืนยันจากคนที่สวดบทภาวนาเหล่านี้แล้ว ได้รับตามคำสัญญา อีกทั้งจากข้อเท็จจริงเหนือธรรมชาติที่แน่ชัดว่า พระเจ้าทรงปรารถนาให้เป็นที่รู้จัก เพื่อเป็นการตอบแทนท่านนักบุญบริจิตที่เฝ้าภาวนาวอนขอรายละเอียดจากพระเยซูเจ้าว่า พระองค์ทรงถูกเฆี่ยนกี่ครั้ง พระเยซูเจ้าจึงทรงปรากฏพระองค์ให้ท่านเห็นในวันหนึ่ง ตรัสว่า เราถูกเฆี่ยนตามร่างกาย ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ครั้ง ถ้าลูกอยากให้เกียรติรอยเฆี่ยนเหล่านี้บ้าง ขอให้ลูกสวดบทข้าแต่พระบิดาสิบห้าจบ วันทามารีสิบห้าจบ ตามด้วยบทภาวนาที่เราสอนลูกไว้ เป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม เมื่อลูกสวดครบหนึ่งปี ถือว่าลูกได้ให้เกียรติรอยแผลของเราทุกแผล พระองค์ได้ประทานคำมั่นสัญญา แก่คนที่จะสวดบทภาวนาสิบห้าบท เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มว่าดังนี้ คำสัญญาของพระเยซูเจ้า หนึ่ง เราจะปลดปล่อยวิญญาณญาติพี่น้องสิบห้าคนที่อยู่ในไฟชำระ สอง วิญญาณญาติพี่น้องสิบห้าคน จะได้รับความคุ้มครองให้มั่นคงอยู่ในสภาวะพระหรรษทาน สาม จะให้ญาติพี่น้องที่เป็นคนบาปสิบห้าคนกลับใจ สี่ ใครก็ตามที่สวดบทภาวนาเหล่านี้ จะบรรลุความครบครันขั้นแรก ห้า สิบห้าวันก่อนที่เขาจะตาย เราจะให้เขาได้รับกายของเรา เพื่อเขาจะได้ไม่อดอยากหิวโหยตลอดนิรันดร เราจะให้เขาดื่มโลหิตอันประเสริฐของเรา เพื่อเขาจะได้ไม่กระหายตลอดนิรันดร หก สิบห้าวันก่อนที่เขาจะตาย เขาจะเป็นทุกข์ถึงบาปอย่างดี และจะตระหนักรู้ถึงความผิดบาปนั้นอย่างแท้จริง เจ็ด เราจะวางเครื่องหมายกางเขนแห่งชัยชนะของเรา ไว้ตรงหน้าเขา เพื่อช่วยเหลือเขา และปกป้องคุ้มกันเขาจากเหล่าศัตรู แปด ก่อนเขาตาย เราจะมาหาเขา พร้อมกับพระแม่ที่รักยิ่งของเรา เก้า เราจะต้อนรับวิญญาณเขาอย่างดี และจะนำเขาไปสู่ความบรมสุขนิรันดร สิบ และเมื่อเรานำเขาไปที่นั่นแล้ว เราจะให้เขาดื่มจากต้นธารความเป็นพระเจ้าของเรา เป็นพรพิเศษ ที่เราได้สงวนไว้ให้คนที่สวดบทภาวนาของเรา สิบเอ็ด ขอให้รู้โดยทั่วกันว่า พระเจ้าจะประทานอภัยแก่ผู้ที่อาจใช้ชีวิตในสภาพมีบาปหนักมา สามสิบ ปี แต่กำลังจะสวด หรือมีเจตนารมณ์ที่จะสวดบทภาวนาเหล่านี้ด้วยใจจริง สิบสอง เราจะปกป้องคุ้มครองเขาจากการประจนที่รุนแรง สิบสาม เราจะปกปักรักษาและเฝ้าระวังประสาทสัมผัสทั้งห้าของเขา สิบสี่ เราจะพิทักษ์รักษาเขา มิให้ตายอย่างปัจจุบันทันด่วน สิบห้า วิญญาณเขา จะได้รับการช่วยให้รอดพ้นจากความตายนิรันดร สิบหก เขาจะได้รับทุกสิ่งที่เขาวอนขอจากพระเจ้าและแม่พระ สิบเจ็ด เขาจะได้รับการต่อชีวิตให้ แม้นเขาได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเองตลอดมา และถึงที่ตายในวันรุ่งขึ้น สิบแปด เขาได้รับพระคุณการุณร้อยวัน ทุกครั้งที่เขาสวดบทภาวนาเหล่านี้ สิบเก้า เขาได้รับความมั่นใจว่า เขาจะได้อยู่ร่วมกับบรรดาเทพนิกรชั้นสูงสุดในสวรรค์ ยี่สิบ ใครก็ตามที่สอนให้ผู้อื่นสวดบทภาวนาเหล่านี้ จะมีความเบิกบานใจ ทั้งจะได้รับอานิสงส์อย่างถาวรและต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าจะประทับอยู่พร้อมกับพระหรรษทานของพระองค์ ณ ที่ซึ่งมีการสวดบทภาวนาเหล่านี้ หรือจะมีการสวดบทภาวนาเหล่านี้ต่อไปในภายภาคหน้า สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบห้า ได้แสดงความคิดเห็นส่วนพระองค์ ถึงการเปิดเผยที่นักบุญบริจิตได้รับว่าดังนี้ การเห็นชอบกับการเปิดเผยนี้ มิได้แสดงนัยยะอื่นใด นอกจากเมื่อการตรวจสอบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เห็นควรให้ตีพิมพ์เผยแพร่บทภาวนาเหล่านี้ ในกลุ่มสัตบุรุษ แม้นมิอาจถือเป็นหลักความเชื่อเทียบเท่าสัจธรรมของพระศาสนา แต่เชื่อถือได้ด้วยความศรัทธาส่วนบุคคล สอดคล้องกับคำตัดสินชี้ขาดที่สุขุมรอบคอบ อันมีมูลเหตุจูงใจเพียงพอให้เห็นว่า เชื่อถือได้ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนา